สำนักงานเกษตรอำเภอแก่งคอย ภูมิใจเสนอ สรุปผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรม ส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรัง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมพื้นที่การปลูกพืชหลากหลายทดแทนการทำนาปรัง สอง เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงด้านการผลิตกับตลาดพืชหลากหลายอย่างชัดเจนและเป็นระบบ สาม เพื่อให้เกษตรกรมีองค์ความรู้ในการปลูกพืชทดแทนในพื้นที่นาปรัง เป้าหมายคือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในฤดูนาปรัง ตำบลห้วยแห้งจำนวน ยี่สิบ ราย กิจกรรมและวิธีดำเนินงาน กิจกรรมเวทีเรียนรู้ จัดเวทีชุมชนชี้แจงโครงการ และรับสมัครเกษตรกร คุณสมบัติต้องเป็นเกษตรกรที่มีประวัติการทำนาปรัง เคยเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลาย หรือมีมติรับรองจากเวทีชุมชนว่ามีประวัติการทำนาปรัง จัดเวทีชุมชนเชื่อมโยงระหว่างเกษตรกรกับผู้ประกอบการรับซื้อผลผลิต และจัดทำแผนการผลิต แผนการตลาดในรูปแบบกลุ่มและรายบุคคล กิจกรรมแปลงเรียนรู้ สนับสนุนปัจจัยการเรียนรู้ให้เกษตรกรจัดทำแปลงเรียนรู้ สนับสนุนให้เกษตรกรเกิดการรวมกลุ่ม โดยให้มีพื้นที่ปลูกไร่ในการจัดทำแปลงเท่ากับหรือมากกว่าจำนวนเกษตรกร เกษตรกรต้องปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร พื้นที่การเพาะปลูกพืชหลากหลาย การดำเนินงานในพื้นที่ ดำเนินการในพื้นที่หมู่ที่สิบ ตำบลห้วยแห้ง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
เนื่องจากเมื่อก่อนนะคะ เรามีอาชีพหลักก็คือทำนา แล้วก็ช่วงหน้าแล้งเราก็จะทำนาปังกันนะคะทำนาปัง ก็ประสบปัญหาเรื่องน้ำนะคะ เพราะว่าการทำนามันใช้น้ำเยอะ แล้วก็ แหล่งน้ำแต่แหล่งน้ำธรรมชาติก็คือเป็นที่สระของตัวเองที่เก็บไว้พอไม่พอเพียงผลผลิตของเราก็เสียหายไม่ได้ตามเป้าหมาย แล้วก็ไม่คุ้มทุนกับที่เราลงไปนะคะ ก็ มาได้โครงการกับเกษตรนะคะทำพืชหลากหลายก็คือ ปลูกพืชใช้น้ำน้อยนะคะ แล้วก็มีอายุสั้น แล้วก็ได้ขายได้ผลผลิตมาขายเร็วนะคะ ก็ ปีนี้ก็ได้ พืชหลากหลายก็คือทำโครงการปลูกข้าวโพดแต้มม่วงขาวแต้มม่วงนะคะ ก็ได้ผลผลิต ได้ผลผลิตสมกับที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ว่าพืชหลากหลายจะได้ช่วยคือลดลดต้นทุน แล้วก็ เพิ่มรายได้
มีการจัดตั้งกลุ่มและคัดเลือกคณะกรรมการกลุ่ม ชื่อกลุ่ม สวนผักปลอดภัยบ้านบุใหญ่ คณะกรรมการกลุ่ม โดยมีนางสาวสุนีโซ่เงินเป็นประธาน นายสมบัติคชาวุฒิรองประธาน นายวิวัฒน์ธงพักเลขานุการ นายชนะบทเกตประชาสัมพันธ์ นางสาวประนอมพรหมมาเหรัญยิก นางดอนจิมทิกรรมการ และนายจำกัดต้นทาเป็นกรรมการ สอง ได้รับการสนับสนุนปัจจัยการเรียนรู้จำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ดังนี้ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดหวานขาวแต้มม่วง จำนวน ยี่สิบ กิโลกรัม และปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก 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 จำนวน แปด กระสอบ สาม มีการวางแผนการผลิต และส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชหลากหลาย สี่ การเปรียบเทียบต้นทุนการผลิตระหว่างต้นทุนการผลิตข้าวฤดูนาปรัง และต้นทุนการผลิตข้าวโพดหวานขาวแต้มม่วง
เอ่อถุงหนึ่งถ้าเราซื้อข้าวโพดมาหนึ่งกิโลนะคะ เราจะปลูกได้ประมาณเต็มที่เลยหนึ่งไร่หนึ่งกิโล เออเราก็คิดออกมาแล้วเฉลี่ยแล้ว ค่า พันข้าวโพดแปดร้อยแปดสิบค่าปุ๋ยถ้าถ้าลูกหนึ่งนะคะ จะใส่ได้ต่อ หนึ่งครั้งใช่ไหมคะ ค่ะ ปุ๋ยยูเรียหนึ่งลูก แต่เราสามารถเราขึ้นอยู่กับที่เราจะใส่อะค่ะว่าเราจะใส่เยอะใส่น้อยใส่มากตามปริมาณ เอ่อผลผลิตนะคะ ไอหนึ่งกิโลเนี่ยนะคะ ที่เราที่เรานำเมล็ดมาปลูกอะค่ะหนึ่งกิโลนี่เราจะขายได้ต้นที่ต้นทุนที่ว่าเรานะคะ ที่เราจะขายได้นะคะ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดพันค่ะต่อหนึ่งกิโลนะคะ ขึ้นสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทแต่เราขายได้หกเจ็ดพัน
ประมาณ เจ็ดพันขึ้นค่ะต่อหนึ่ง
ห้า มีการประชุมเชื่อมโยงระหว่างเกษตรกรกับผู้ประกอบการรับซื้อผลผลิต โดยทางกลุ่มได้ดีลกับบริษัท ที ซี Fresh Marketing จำกัด ปัจจุบันกลุ่มได้ทำการเชื่อมโยงตลาดกับทางบริษัทโดยตรงเรียบร้อยแล้ว มีการจำหน่ายสินค้าเกษตรทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง คือทุกวันเสาร์ของเดือน มีการจำหน่ายพืชหลากหลายชนิด พืชผักพื้นบ้าน เช่น ผักติ้ว ชะอม ผักปัง เป็นต้น จากการที่สำนักงานเกษตรอำเภอแก่งคอย ได้เข้าไปส่งเสริม ทำให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชหลากหลายเพิ่มมากขึ้น ทดแทนการทำนาปรัง เกษตรกรมีอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ สร้างความเข้มแข็งแก่ครัวเรือน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ห่างไกลโรคระบาด และสามารถพึ่งพาตัวเองได้